ใช่ครับทุกคน ทุกคนอ่านชื่อคลิปไม่ผิดหรอก เมาส์ตัวนี้นะครับจะเป็นเมาส์อันดับหนึ่งของผมนะครับในปีนี้แน่นอนครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมภูเหมือนเดิมเนาะวันนี้เราอยู่กับเมาส์ตัวนี้นะครับ Lamzu Thorn x Fnatic นะครับหรือว่า Fnatic Version นั่นแหละ ซึ่ง Lamzu Thorn เนี่ยก็จะเป็นเมาส์ทรง Ergo หรือว่าเมาส์ทรงมือขวานะครับตัวแรกจากทาง Lamzu เขานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับตัว Lamzu Thorn เวอร์ชันปกติเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเมาส์ใหม่หรือว่าเพิ่งออกมาหรอกทุกคนเขาออกมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยของเขาเพิ่งแบบเติมสต็อกเข้ามาเนาะแต่ว่าก็มาช้านิดหน่อยดีกว่าไม่มานะครับ ขอบคุณทางร้าน Mouse Innovation มาก ๆ นะ ที่ส่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยมาให้ผมได้ใช้งานแล้วก็ทำรีวิวนี้ขึ้นมานะครับ ผมขอบคุณจากใจจริงๆเลย เพราะว่าเจ้าตัว Thorn เนี่ยเป็นเมาส์ที่ผมแบบน่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วนะครับในปี 2023 แบบอยากใช้งานมากๆจริงๆเนาะขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ จากตัว Atlantis นะ สวยงามแล้วก็ดีงามมากๆนะครับ ด้านในเนี่ยเปิดไปปุ๊บก็จะเจอเมาส์กับตัว dongle ที่แบบนอนรอเราหยิบออกไปใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน Fnatic นะครับหรือว่าเวอร์ชันที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย dongle 4K จะแถมมาให้ในกล่องแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปซื้อ dongle 4K แยกไปใช้งานเองนะครับ ซึ่งทาง Mouse Innovation เนี่ยเขาก็มีขายครบนะ ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับ เจ้าตัว Lamzu Thorn ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมาส์ทรง Ergo นะครับที่แบบขนาดเหมาะสำหรับคนที่ไซส์มือกลางๆนะครับ อย่างผมเนี่ยไซส์มือประมาณ 16-17 เซนความยาวอะเนาะสามารถจับเจ้าเมาส์ตัวนี้ได้แบบ perfect มากเลยทุกคน เมาส์ทรง Ergo นะครับที่ผมเคยใช้มาเนาะเช่นแบบPulsar X Lite V2 Mini เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแคบเกินไปนะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง Razer Deathadder V3 Pro หรือว่า Zowie EC2CW เนี่ยก็รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปกว้างเกินไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับมันเหมือนจะเป็นไซส์กลางๆ ระหว่างไอ้เจ้าจำพวกนั้นเลยนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตหนึ่งเลยคือมันเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างที่จะสั้นพอสมควรนะทุกคน คือมือขนาดผมเนี่ยไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่หรอก แต่ว่าผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหาแน่ๆสำหรับคนที่แบบมือยาวนิดนึงแบบ 19-20 เซนขึ้นไปเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันสั้นไปสักนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่อาจจะต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลย เซนเซอร์ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น PAW 3395 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับ Nordic MCU ด้วยรองรับ 4,000 Hz Polling Rate นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเซนเซอร์ของมันนะครับ เท่าที่ผมดูด้วยตาเนาะ มันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เพราะงั้นในการใช้งานในเกมเนี่ย ผมก็ไม่เคยเจอปัญหาเรื่องของเซนเซอร์มันไม่ track อะไรเงี้ย ไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็พูดถึงน้ำหนักของเขาเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 52 กรัมนะครับ ซึ่งสำหรับทรง Ergo ไซส์ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบามากๆแล้วนะ บวกกับ weight balancing นะครับที่ไม่ว่าผมจะหยิบตรงไหนขึ้นมา มันก็รู้สึกว่ามัน balance ไปหมดทั้งตัวเมาส์เลยอ่ะมันยิ่งทำให้ feeling ของการจับเมาส์เวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเบากว่า 52 กรัมลงไปเลยทุกคน ส่วนในด้านของ build quality นะครับหรือว่างานประกอบเนี่ยถ้าเกิดว่าผมกดตัวเมาส์ลงไปแรงจริงๆเนี่ยมันจะมีเสียงแกรกๆอยู่บ้างนะครับลองฟังดูเนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้คือผมแบบกดแรงจริงๆนะ มันถึงจะเกิดเสียงนี้ขึ้นนะครับ เพราะงั้นเวลาแบบคุณแบบใช้งานในปกติปกติเนี่ยไม่มีทางหรอกที่คุณจะกดเมาส์คุณแรงขนาดนั้นถูกปะเพราะงั้นในเรื่องของ build quality เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ โดยรวมถือว่าแข็งแรงเลย ทั้งด้านใต้ของมันที่เป็นคัตเอาท์เนี่ยก็ยังดูแข็งแรงนะครับ เพราะงั้นหายห่วงได้ในเรื่องของ build quality นะครับ ดูพรีเมียมแน่นอน ซึ่งสิ่งที่น่าแปลกตาที่สุดนะครับบนเมาส์ตัวนี้เนาะก็คือเรื่องของตำแหน่งของตัว feet นะครับอย่างที่สังเกตเลยคุณจะเห็นประมาณแบบ 1 2 3 4 5 6 7 feet เลยนะครับที่มันอยู่ใต้เมาส์ตัวนี้เนาะคือไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ปุ่มหรอกทุกคนมันคือ feet หมดเลยนะครับปุ่มเนี่ยมันก็คือมีแค่ปุ่มด้านบนตรงนี้ซึ่งปรับ DPI เนาะแล้วก็เปิดปิดด้านใต้ตรงนี้นะครับแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ว่า feet เนี่ยเขาให้มา 7 อันเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันจะต้องเป็นอย่างนี้เนาะแต่ว่าเอาเรื่องของ feeling แล้วกันมันก็ยังเป็นเหมือนแบบLamzu Atlantis ปกติทุกคนอาจจะเอนไปในทาง speed นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแค่แบบ stock feet อย่างเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่า Lamzu ทำ stock feet ได้แบบอาจจะดีอันดับต้นๆ หรือว่าอาจจะดีที่สุดแล้วนะครับในวงการเราณตอนนี้เนาะคือแบบมันดีอะแทบจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปพวกแบบ Core Pad หรือว่า Tiger Eye เลยนะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยเนาะก็คือเรื่องของ coating หรือว่าผิวสัมผัสของตัว Thorn นั่นเอง คือผิวสัมผัสของตัว Thorn เนี่ยมันจะอัปเกรดจาก Atlantis ขึ้นมาเยอะมากๆทุกคน คือถ้าเกิดคุณเคยใช้ Atlantis เนี่ยผิวมันจะแอบแบบ chalky chalky สากๆนิดนึงถูกไหมแต่ว่า Thorn เนี่ยมันจะเป็นผิวแบบ smooth smooth ไม่สากเลยนะครับ แล้วก็จะมีความมันอยู่นิดนึง แต่มันไม่ได้มันถึงขนาดแบบเงาอะเออ get ปะทำให้เวลาคุณจับไปเนี่ย มันจะ firm มากๆเลยนะครับ คุณแทบไม่จำเป็นจะต้องใช้ grip tape ในการจับให้มันแน่น ให้มันอยู่มือคุณแน่ๆเออ แล้วก็เวลาที่แบบผมมีปัญหาแล้วกันสำหรับเมาส์ทั่วๆไปนะครับ เวลาใช้งานไป 3-4 ชั่วโมงเนี่ย มันจะมีใครช่วงที่แบบจุดที่ผมพักนิ้วโป้งอะแต่ว่าผมไม่เคยเจอเลยนะครับบน coating ของตัว Thorn ตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่แบบมือเหงื่อออกเยอะๆแล้วกันแบบมือชื้นๆหน่อยเนี่ย คือโดยปกติเนี่ยเมาส์มันก็ grippy อยู่แล้วใช่ไหมยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมือชื้นขึ้นไปเนี่ยเมาส์มันจะยิ่ง grippy ขึ้นไปทุกคนเออซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องดีหรือว่าข้อสังเกตก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมอะผมชอบนะ เพราะว่าเวลาผมเล่นไปนานๆก็อยากให้เมาส์มันแน่นขึ้นถูกไหมทำให้มันแบบมัน firm มือก็เลยแบบนะผมชอบมากจริงมันเป็น coating ที่แบบรู้สึกดีมากๆอะเออซึ่งตัวสวิตช์เมาส์1เมาส์2นะครับเขาจะเปลี่ยนมาใช้ Optical Switch แล้วเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าอิงจากทางเว็บของ Lamzu เนี่ยเขาจะเขียนแค่ว่า Optical Switch แต่ว่าในภาพจะเป็นแบบยี่ห้อ Lamzu เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูในวิดีโอของ House Gaming เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเขียนว่า Razer Razer อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็น Optical Switch นั่นแหละซึ่งเป็นเรื่องที่ผมดีใจมากๆที่เขาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขายังใช้เป็นHuano Blue Shell Pink Dot เนี่ยผมก็คงรู้สึกเฉยๆไปแล้วไม่รู้สึกว้าวเลยทุกคน ไม่ได้หมายความว่า Huano Blue Shell Pink Dot ไม่ดีนะแต่ว่าถ้าผมเลือกได้เนี่ยผมก็ชอบความที่มันเป็น optical มากกว่าทุกคน เพราะว่าในทางสเปคแล้วมันจะให้แบบความเร็วที่มันแบบดีกว่า คือคุณสามารถปรับ debounce time นะครับเป็น0 millisec ได้เลยนะ โดยไม่ต้องกังวลว่าปุ่มมันจะเบิ้ลมันจะ double click อะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าเขาใช้ optical switch ที่หลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีน้ำหนักการกดที่เยอะถูกไหม แต่ว่ามันไม่ได้กดยากอะไรขนาดนั้นเลยนะคน คือถ้าเทียบกับoptical switch ที่ผมมีเนี่ย มันจะใกล้เคียงกับ Razer optical switch นะครับที่ใช้บน Viper V3 Pro Deathadder V3 Pro เนี่ยคล้ายกันมากๆเลยนะ แต่ว่าเสียงมันอาจจะออกแนว crispy ออกจะดังกว่าเจ้าพวก Razer นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าให้เทียบกันทั้งหมดนะ นี่เป็นสวิตช์ที่แบบกดได้เบากว่าGPX 2 นะครับ เบากว่า Pulsar X2H Mini เบากว่า Endgame Gear XM2WE เนี่ย เบากว่าจากพวกนั้นทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็จะแบบหนักกว่า Sola 4K อยู่สักนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นสวิตช์ที่กดเบาทุกคน ทุกคนไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองฟัง sound test กันดูเองแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เมาส์กลางนะครับหรือว่า scroll wheel เนาะก็จะเป็น scroll wheel ทั่วๆไปแล้วทุกคนก็เป็น scroll wheel ที่ดีนะครับเลื่อนลงง่ายเลื่อนขึ้นง่ายการกดลงไปเนี่ยก็ใช้น้ำหนักที่แบบไม่ได้เยอะมากนะครับโดยรวมผมคิดว่ามันยังดีกว่าเจ้าตัว Atlantis เนาะส่วนปุ่มด้านข้างเนี่ยสำหรับเมาส์ทรง Ergo มันอาจจะไม่ได้เป็นปุ่มด้านข้างที่มันใหญ่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า feeling การกดลงไปเนี่ยคือ crispy แล้วก็เด้งรับมือเรามากๆเลยนะครับโดยรวม2อย่างนี้คือดีหายห่วงได้ไม่มีปัญหานะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของรูปทรงของตัว Thorn กันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยนะครับว่ามันจะเป็นเมาส์ทรงมือขวาขนาดกลางๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างกับพวกแบบ EC Deathadder เนี่ยก็คือเรื่องของโปรไฟล์ด้านซ้ายตรงนี้นะครับคือมันจะค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับลองเทียบรูปทรงนะครับกับตัว EC2CW ก็ได้เนาะถึงแม้ว่า EC2 เนี่ยจะเป็นเมาส์ที่แบบดูใหญ่กว่าทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบด้านข้างโปรไฟล์ด้านหลังอะไรอย่างนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันยังสูงไม่เท่าเจ้าตัว Thorn เลยนะครับในช่วงด้านท้ายจนถึงตัวกลางของตัวเมาส์เนาะซึ่งพอรูปทรงมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาคุณจับ claw ลงไปเนี่ยเหมือนตัวเมาส์มันจะบังคับให้มือคุณแบบอยู่สูงตั้งแต่ท้ายเมาส์จนถึงช่วงกลางเมาส์เลยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น EC เนี่ยมันจะค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปให้แบบให้มันรับมือคุณพอดีถูกไหมแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะสูงตั้งแต่ช่วงนี้เลยทุกคนแต่ว่าการจับของผมนะครับบนเมาส์ตัวนี้เนาะอาจจะแบบไม่ได้เหมือนคนหลายๆคนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาผมจับเนี่ยมันผมจะบิดมือไปทางขวานิดนึงนะครับมันจะให้ feel เหมือน very very relax claw เลยหรือว่าจะเรียกว่า aggressive fingertip ก็ได้นะทุกคนจุดเดียวนะครับบนมือผมที่มันจะชนกับตัวเมาส์เนี่ยคือช่วงโคนนิ้วนางและโคนนิ้วก้อยเนาะไอช่วงโคนนิ้วโป้งหรือว่าโคนนิ้วชี้เนี่ยผมจะไม่แตะกับตัวเมาส์เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่การจับของผมเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนปกตินะที่แบบจับคอลงไปที่ก็แบบเอาอุ้งมือไปชนตัวเมาส์เลยเนี่ยยังไงโปรไฟล์ด้านซ้ายของตัวเมาส์ตัวนี้นะครับมันก็จะแบบมาชนอุ้งมือคุณแน่ๆก็ได้เนาะซึ่งสำหรับเมาส์ทรง Ergo เมาส์ทรงมือขวาเนี่ยการที่มันมีโปรไฟล์ช่วงนี้มารับมือคุณเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะมันจะรู้สึกเต็มไม้เต็มมือจับสบายมือนะครับแต่ว่าสำหรับคนหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ที่มันมีแบบช่วงซ้ายของตัวเมาส์มาดันมือคุณอะไรแบบนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องของ preference หรือว่าความชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือเรื่องของ side profile ด้านซ้ายของมันนะครับคือมันมีความโค้งเว้าเข้าไปแบบพอดีพอดีอ่ะซึ่งเวลาผมวางนิ้วโป้งลงไปเนี่ยจะรู้สึกว่า มันล็อกเมาส์แบบได้ดีมากๆนะครับ มันจับกระชับมากๆอะแทนที่ผมจะมานั่งกังวลเวลาเล่นเกมว่าเมาส์จะหลุดมือไหมจับเมาส์ยังไงให้มันถนัดเนี่ยผมไม่ต้องกังวลเลยคือมันดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูด้านขวาเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้มีความแบบโค้งเว้าที่เหมือน EC นะครับ มันจะใกล้เคียงกับ Deathadder V3 Pro มากกว่าเนาะที่จะออกแนวตรงๆ ไม่ได้แบบมนไม่ได้แบบบานออกไปทางขวาเยอะนะครับ แต่ถามว่ามันแบนเท่า Deathadder V3 Pro ไหมเท่าที่ผมจำได้นะครับ Deathadder V3 Pro เนี่ยมันแบนกว่าเยอะมากๆทุกคนมันแทบจะแฟลตแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความโค้งอยู่ทางด้านท้ายอยู่นิดนึงนะครับ ซึ่งมันเป็นความโค้งเว้าที่ผมชอบนะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมจับอย่างนี้เนี่ยได้ดีกว่า EC แล้วก็ Deathadder V3 Pro ทุกคน ทีนี้มาเทียบกับตัวนี้กันบ้างนะครับVaxee Outset AX Wireless ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยโคตรจะพิเศษแบบมากๆทุกคน ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะในการเปรียบเทียบสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ เพราะว่าผมจะเก็บไปพูดในคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้แทนนะ เรามาดูจุดเดียวที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากที่สุดดีกว่านะครับ ก็คือด้านล่างซ้ายของตัวเมาส์ทั้งสองตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดเรามาดูที่ตัว Thorn เนี่ยด้านซ้ายของตัวเมาส์เนาะจุดนี้นะครับ มันเหมือนมันจะไม่ได้ยื่นออกมาด้านข้างเยอะถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ตัวนี้กันบ้าง Outset AX นะครับด้านส่วนนี้ของมันเนี่ยด้านซ้ายเนาะมันจะยื่นออกมาด้านข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้เวลาผมจับเจ้าตัว Outset AX ไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันแบบท้ายกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งในการจับของผมที่ผมโชว์ไปตอนต้นเนาะว่าผมแบบจับเอียงขวานิดนึงนะครับ ซึ่งไอ้จุดมือผมนะครับที่ผมไม่สัมผัสกับตัว Thorn เนี่ยก็คือโคนนิ้วโป้งหรือว่าโคนนิ้วชี้ถูกไหมมันชนกับเจ้าตัว Outset AX นะครับแบบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมจับยังไงมันก็ชนนะครับแบบมันทำให้ความรู้สึกของตัวเมาส์เนี่ยมันใหญ่กว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่า Outset เนี่ยเป็นเมาส์ที่อย่างที่บอกไปตอนต้นมันพิเศษมากๆ ผมอยากจะทำรีวิวออกมาให้ทุกคนดูเร็วแล้วว่ามันดีแค่ไหนมันเป็นยังไงนะครับ รอติดตามด้วยแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของรูปทรงในวันนี้เนาะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทดสอบมาที่ผมพูดให้ทุกคนฟังไปตะกี้เนี่ยผมอิงมาจากการจับของผมคนเดียวแบบเดียวเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะถามว่ามันสามารถจับปาล์มได้ไหมมันก็จับได้นะครับไซส์มือ 16 เซนของผมเนี่ยสามารถจับมันได้โอเคเลย แต่ผมก็ไม่ได้จับปาล์มเนาะก็เลยแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรได้มากเท่าไหร่ไม่อยากจะเคลมอะไรมากนะครับ แต่อาจจะบอกไว้งี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณแบบมือยาว 18-19 เซนขึ้นไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าในการจับปาล์มเนาะอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปนะครับเจ้าเมาส์ตัวนี้ก็เลยแบบอาจจะเป็นหนึ่งในข้อสังเกตก็ได้ ส่วน fingertip เนี่ยถามว่าจับได้ไหมมันก็จับได้ทุกคนแต่ว่ามันมีเมาส์อีกมากมายหลายตัวนะครับที่เหมาะกับ fingertip มากกว่าตัวนี้นะครับเพราะงั้นสรุปแล้วนะครับ Lamzu Thorn ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมาส์เบอร์หนึ่งในใจของผมณตอนนี้นะครับแล้วก็เป็น end game ของผมตัวจบณตอนนี้ด้วยนะครับในการจับของผมแบบกึ่ง fingertip กึ่ง claw relax claw หรือว่าแบบจะเรียกว่า aggressive fingertip ไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับในการจับแบบของผมเนี่ยนี่เป็นเมาส์ที่ Perfect มากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจแหละ ถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ชอบความสูงของเมาส์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบกำลังตามหาเมาส์ทรง claw ที่แบบ relax นิดนึงอ่ะแบบไม่ได้ให้มันแบบแน่นมือมากนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าแบบมันสูงจริงๆอ่ะ คุณจับไปยังไงก็รู้สึกว่ามันแน่นมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบ ชอบความ aggressive claw อยู่แล้ว ชอบความที่มันแบบเต็มไม้เต็มมือความสูงมารับมือคุณอยู่แล้วเนี่ย คุณก็อาจจะชอบก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเมาส์ตัวนี้มันสั้นนิดนึงนะครับ มือที่แบบ 19ถึง20 เซนขึ้นไปเนี่ยอาจรู้สึกว่ามันสั้นอาจจะยากนิดหนึ่งนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวในวันนี้นะครับ ผมแนะนำมากๆ ถ้าเกิดไม่เคย คุณไม่เคยใช้เมาส์ทรง ergo มาก่อน อยากให้ลองเปิดใจใช้เจ้าตัวนี้ดูนะครับ แต่ก็นั่นแหละในปีนี้นะครับ มันก็ยังเหลืออีก 1 เดือนเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเมาส์ที่กำลังจะออกมาในรุ่นต่อๆไปนี้ก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ย มันจะมีตัวไหนที่ผมชอบอีกหรือเปล่านะ แต่ผมก็หวังว่านะครับเจ้าตัว Thorn ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งของผม ในสิ้นปีนี้นะครับ แต่เราก็รอดูกันแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่า top 4 top 5 top 6เมาส์ของผมในปี 2023 เนี่ยเป็นตัวไหนกันแน่นะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกัน ลิงก์การสั่งซื้อเนี่ยผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย